สวัสดีค่ะ พบกับกิฟนิชาภาธรรมวิไลค่ะ วันนี้ค่ะกิฟจะมาแนะนำหนึ่งสิ่งดีๆ เพื่อสังคมให้กับท่านผู้ชมในรายการ Good News ค่ะ ในตอนนี้ค่ะเว็บไซต์ ทรูปลูกปัญญาของเราได้จัดคลังความรู้ดีๆ ที่มาพร้อมกับความสนุกเพลิดเพลินและตื่นตาตื่นใจ กับชุดความรู้พิพิธภัณฑ์โดนใจที่จะให้น้องๆได้เข้ามาเยี่ยมชมกันค่ะ โดยคลังความรู้พิเศษนี้ค่ะ จะทำให้น้องๆได้เปิดโลกใหม่ให้กับตัวเอง และคลังความรู้นี้ค่ะ ท้าทายให้น้องๆได้ออกไปท่องเที่ยวในรูปแบบที่ไม่น่าเบื่ออีกต่อไปค่ะ ทรูปลูกปัญญาค่ะ ขอชวนน้องๆทุกๆ คนมาร่วมเปิดโลกทัศน์ท่องไปในดินแดนแห่งพิพิธภัณฑ์กับชุดความรู้ พิพิธภัณฑ์โดนใจหลากหลายที่หลากหลายรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะพาลัดเลาะพิพิธภัณฑ์ระดับโลก และเพลิดเพลินไปกับพิพิธภัณฑ์ระดับชาติ ทั้งในและต่างประเทศที่น่าสนใจ กับพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ พิพิธภัณฑ์ศิลปวัฒนธรรม พิพิธภัณฑ์ต่างแดน และพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ค่ะ พิพิธภัณฑ์โดนใจพร้อมสาระดีๆ มารอคุณอยู่แล้วนะคะ น้องๆ อย่ารอช้าค่ะ รีบคลิกคลังความรู้นี้เลยที่ www.trueplookpanya.com/museum ค่ะสำหรับ Good News หนึ่งสิ่งดีๆ เพื่อสังคมในคราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมกลับมาติดตามกันนะคะ วันนี้กิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ และอย่าลืมกลับมาติดตามเรื่องราวดีๆกันใหม่ใน Good News สวัสดีค่ะ